อืม อืมอืม
เผ็ดบ่พี่นี่
อืม
เขาเรียกว่า
กินบ้าง
อืมเอาเลยพริกที่เขาเฮ็ดแกงส้ม
อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องหลงกินแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายเก่ามาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอคือเก่าจ้าคือเมนู
แซ่บๆอยู่แล้วครับผมมื้อนี้
เมนูแซ่บๆคือเก่าจ้า
มื้อนี้ได้ลาบหมูครับผม
ลาบหมู
ลาบหมู ใส่หนังใส่ตับนี่แหละครับผักแก้มเขาก็มีโอ้ยหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยกินเบิดบ่ละผัก มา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 พี่น้องมาแซ่บๆน้ำมันครับผม
โอ้ยฮ้อน
หิวข้าวอีกแล้ว มามาครับผม
ที่เด็ดของเรื่องที่เด็ดของงาน พริกใหญ่ทอดพริกทอดใหญ่ เลย คุยคุยคุย มากินข้าวกับลาบหมูนำกันจ้า อืม ชิมเบิ่งเผ็ดบ่ฮึ
บ่กล้ากินว่ะ
อืม สุดๆ ผักใส่
มีบักแข้ง หอมแขก เขือ ต้นหอมแล้วก็ผักไส้ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผักไส้ได้อันใหญ่มากมื้อนี้ แต่ว่า รู้สึกว่า อันน้อยสิขมกว่าใหญ่เดะ
มันอ่อน
อืม อันผักไส้นี่
อืมอืม หอม อืม หัวมันยัง หอมแขกกับหวาน หอมแข็งมื้อนี้หวานจ่วยๆเลย
บ้าต้นหอมมันนี่แม่ โอ้
หัวใหญ่
เออเห็นครับ หอมบ้านเนาะ
อืมอืม
เฮ็ดบ่พี่กันนี่
อืม
เขาเอิ้นว่า
กินเบิ่ง
อืมเอาเลยพริกที่เขาเฮ็ดแกงส้ม
อืม โอ้ยแซ่บตัวละหอม อือ อืม มื้อนี้หวานหวานงานคักเลย อันนี้แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บทุกมื้อละ
บ่แซ่บจั่งใด เว้ย อืม
อืม เอาลองมึง โอ้โห
อืม เม็ดเมี่ยง นี่เราคนหนักคือคือพริกหยวกเนาะหมูหยวกง่ายไหมก็ตากแห้งไหม
อืม
พริกหวานตากแห้งไหม
อาซิแมน
อืม
แม่นละ
อืมอืมต้องอยากมั้ง
อันนี้เขาก็เอาพริกแดงไปตากเนาะ
อืม
แม่นละ ลาพี่น้องได้บ่
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
แซ่บๆครับผม
แซ่บๆร่วมกันคือเก่าจ้า